น่าแปลกนะ คนที่ควบคุมเวลาได้แต่มาสายสุดซะงั้นน่ะ นายอยากฉันอยู่เวลาเดินมาเหรอ เออ อย่าพูดถึงมันอีกเลย แล้วข่าวใหม่คืออะไร มิติต่างกันถึงเจ็ดมิติ และในที่สุด พวกแกก็อยู่ในเงื้อมือของฉัน มันไม่มีลูปอีกแล้ว เขาจะกลับมา และคราวนี้ พวกแกจะทำอะไรกับมันไม่ได้อีก
เลิกแสดงได้แล้ว นายก็รู้ว่าเราไม่ใช่คนเลว
คนดีที่ไหนเขาทำเรื่องชั่วๆกัน แต่เรามีเหตุผลนะ แล้วเหตุผลบ้านเองมันเป็นยังไงล่ะฟะ นายไม่เข้าใจหรอก โทษทีนะ แต่เราไม่มีเหตุผลอธิบาย แต่ฉันมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่เพื่ออนาคตของพวกพ้องเรา
ขอบอกงี้เลยนะ นายไม่ควรจะมาหยุดเรา
ดูเหมือนว่าพวกนายยังไม่เข้าใจ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเกลี้ยกล่อมพวกนาย ฉันมาเพื่อทำลายพวกนายเฮียเฮ้ยเฮียเฮ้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 ยเอ้ยช่างน่าขัน ฉันคือต้นกำเนิดของพลังเวลาทั้งหมด แล้วพวกนายยังสามารถทนได้ ต้องมีอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับพวกนายแน่ๆ พวกนายไม่สมควรอยู่ที่นี่ นี่มันยังไม่จบหรอกนะ แล้วใครจะบอกเรื่องนี้กับเขาอ่ะ อ่า ช่างเถอะไปหาอะไรกินดีกว่า ไปกันเถอะแก๊งโสด ที่นี่มันเละสุดๆไปเลยอะ ใช่เพื่อนฉันก็คิดเหมือนนายนั่นแหละ อืม เฮ้ย
เฮ้ย
น้ำมันสกิบิดี้นี่ เฮ้ย เล็งเลยเพื่อน ได้เลยเพื่อน ย่า
อย่า
ย่าย่า
อย่า
เฮ้ย เอาเดี๋ยวไปกิน เฮ้ย ย่า เฮ้ย ฉันว่าน่าจะหมดแล้วนะ ฮะฮะเย้ยหลบก่อน เฮ้ยไม่เห็น ไม่เห็น ฮะ โอ้ แย่ละ เฮ้ย มีคนมาช่วยแล้ว ไหนดูสิ
เจอกันอีกแล้วนะตาแก่ นี่ ครั้งนี้แหละจะซัดให้เละเลยล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ยะ เอ้ย ย่า ย่า ฮ่า อี อี ฮึอะ ฮะอุ้ย อี ยะ ฮึ ฮะ เฮ้ย ฮะ
ข้ามศพฉันไปก่อนเถอะ
โอ้ขอบใจ ฮะ
นายดูเก่งขึ้นนี่ตาแก่ ดูเหมือนว่าแกจะปากกล้าขึ้นนะ ไอ้ไททันสว่านนั่นมันสิ้นหวังไปละ ถ้ามันยังถ่วงเราอยู่ ไอ้หมอนั่นมันก็ไม่มีประโยชน์ แต่ก็ดีกว่าที่มันจะมาต่อต้านเราอะนะ และอีกอย่าง ฉันก็ไม่ต้องการมันอีกแล้ว มาใช้เวลาเหมือนกัน ที่จะเตรียมของเล่นที่มาสเตอร์ฉันชอบที่สุด จงดู The Counter Titan
เออเออ
เออ
เออ
อะไรนะ
นี่แกทำอะไรลงไปเนี่ย <laughs> ช่างมันแล้วกัน ยังไงเราก็มีแผนจะทำลายทุกเผ่าพันธุ์อยู่แล้ว
ลงไป อีอาเออเอออาเอออา
เฮีย อ่ะ
เฮีย
เฮีย อืมอืม
เฮีย ฮ่า
เฮีย ฮ่า
เฮีย อาเออ
อืมอืมอืม อ่า
ฮะ
ไอ้ ฮ่า ไอ้ อ่า อ่า
เฮียเฮียอ่ะ เออแย่แล้วสิ
เฮ้ยย่อเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ยย่าโอ้
เฮ้ย
อ้า
ไอ้นี่มันหนังเหนียวจริง อีย่อ
เฮ้ยอ้า
ย่ออ่ะ
เฮ้ยย่า
ย่อ อ่ะ อืม ฮะอืม อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
ย่า
อืมย่อ
ย่า
อ่ะแย่แล้ว อืม ฮะ อ่ะ
เออ เออ
โอ้
ไม่นะอ้อ
อ่ะอ่ะ อืม โอ้ โอ้ อ่า